สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการปกป้องตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคค่ะ จากวิกฤตการณ์ Covid-19 ที่กำลังระบาดทั่วโลกในปัจจุบันนี้นะคะ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆในการใช้ชีวิต เช่น เราต้องอยู่บ้านมากขึ้น ต้องรักษาระยะห่างเมื่อออกนอกสถานที่ สวมหน้ากากอนามัย และต้องล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมหลัก แต่ทุกคนทราบไหมคะ ว่าแอลกอฮอล์ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการฆ่าเชื้อได้ทันที แต่ก็เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราสัมผัสกับอากาศหรือสิ่งของที่มีเชื้อโรคอยู่ เชื้อโรคเหล่านั้นก็จะสามารถเติบโตได้ตามปกติ ทำให้เราเนี่ยต้องล้างมือบ่อยๆ สิ่งที่ตามมาก็คือ ผิวแห้งลอกเป็นขุยนะคะ วันนี้เคมซอร์สมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะช่วยฆ่าเชื้อแล้วก็ปกป้องผิวไปในตัวนะคะ ก็คือ freshBIO VPW ที่จะมาช่วยปกป้องผิวเราจากเชื้อโรค แบคทีเรีย และไวรัสได้ถึง 14 สายพันธุ์ รวมถึง corona virus และ RSV virus ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถปกป้องผิวจากเชื้อโรคได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง ถ้าไม่มีการล้างออกด้วยน้ำนะคะ และเราสามารถนำมาใช้งานเพียงเดี่ยวๆ เพียง 1% เท่านั้น หรือใช้ผสมกับแอลกอฮอล์เพื่อช่วยแห้งเร็วขึ้น จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการ antiseptic ให้ฆ่าเชื้อได้ทันที และก็ยังคงปกป้องผิวได้อย่างยาวนานค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เช่น เวลาที่เราเนี่ยเดินเข้าห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็จะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็อาจจะมีการหยิบจับสิ่งของต่างๆ เช่น ปุ่มกดลิฟต์ ราวบันไดเลื่อน ตะกร้า หรือว่ารถเข็นนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะอาจจะเป็นที่ที่เป็นแหล่งที่มีเชื้อโรคอยู่ เราจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าปลอดภัยแล้วจนกว่าจะมีการล้างมือครั้งต่อไป แต่เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ freshBIO VPW นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ล้างมือเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทั้งฆ่าเชื้อแล้วก็ป้องกันการเติบโตของเชื้อโรคไปในตัวนะคะ สามารถป้องกันได้ในระยะยาว แม้ว่าเราจะมีการหยิบจับหรือว่าสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ จึงเป็นการเติมความมั่นใจนะคะในความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยของเราได้ค่ะ freshBIO VPW ตัวนี้มีความอ่อนโยนสูง และก็สามารถนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ผิวหน้าผิวกาย และนอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้ในการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวต่างๆได้ เช่นบนหน้ากากอนามัย หรือว่าบนพื้นผิวที่เราจะสัมผัส เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะในการปกป้องตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ